สวัสดียามเช้าค่ะ ช่องเมนูแมว <laughs> มาดูลิงแสบเราค่ะ วันนี้อากาศเย็นสดชื่นมากเลย ที่เมื่อวานฝนตกหนักเนาะ ตอนเช้า พอดีเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาค่ะ ที่นู่นเลย สถานีกลางบางซื่อเข็ม4นะคะ ไฟเซอร์ เข็ม1เข็ม2ซีโนแวคเข็ม3แอสตราเซเนกาเข็ม4ไฟเซอร์ <laughs> เจอฝนตั้งแต่สุรินทร์เลยค่ะ ตั้งแต่ปราสาทเนาะไปถึงนู่นหนองกี่ เจออุบัติเหตุเยอะเลย พลิกคว่ำเนาะลงเกาะกลางถนนมันฝนตกหนักเนาะมองไม่เห็นทาง ก็ไปช่วงนู้นเลยเขาใหญ่สีคิ้วเนาะรถกระบะก็ลงเกาะกลางเนาะอาจจะหลับในหรือไง ขากลับมาก็เจอที่สระบุรีหนักมาก มาดูลิงกันค่ะนี่ลิงแสบ อยู่บ้านคนเดียว <laughs> เนาะ เอ๊ะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะหลังฝนตกเนาะอากาศเย็นสบายนี่ค่ะ ปักที่ทุยเราน้ำขังเลยตกหนักมาก อันนี้ก็คงมานะ เดี๋ยวก็คงมา อากาศดีมีน้ำด้วย ค่ะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตะวัน สวยมากเลยค่ะ ดู แดงแป๊ดเลย จิบกาแฟเช้าๆนะคะ ชมวิว ชมแสบเราลิงน้อยจอมซน และ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่นี่ครับโอ้โหตะวันแดงมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนาะ อันนี้ครับอันนี้ครับ ลิงไอ้ลูกลิง ใครวะใครวะ ผมลิงครับผมไม่ใช่แมวครับ ดูทำดูทำดูทำ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ กับลิงน้อยของเรา สวัสดีเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะผู้ชมนะอันนั้นลูกหมาดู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  เอ้ย เอ๊ะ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 ซอยซอย จับเลยจับเลย นี่ หวายเย็นดีค่ะ สดชื่นพริกเรางามๆ อันนี้เราเก็บเม็ดเนาะเก็บดอก ผักชีไปเรื่อยโรยเนาะ เขาแห้งแล้วเขาแก่เนาะ เป็นเมล็ด โรยไว้ที่โคนเนาะเดี๋ยวเขาก็ขึ้น ค่ะพริกตัวนี้ก็งามค่ะอันนี้ ใบยี่หร่าเราค่ะ เราปล่อยให้ออกเม็ดเลยเราจะโรยเม็ดเขา ค่ะมาดูแสบน้อยมาดูบอลนะคะยามเช้าอากาศดีๆค่ะ เราก็ลงตะไคร้ลงอะไรไว้ในต้นกระถางดินเนาะบอนที่เราปลูก เราขายได้มั่งแล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองขายไป2ต้นค่ะ ต้นน้อย อันนั้นต้นแม่ อันนี้ผักพึ่งด่างเราเนาะ ที่เราทำไว้เริ่มแตกแล้ว อากาศดีมากเลย เฮ้ ไปไหนอะเนี่ย เนาะ ขึ้นไปไหนอะ นู่น นอน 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 อะ อยู่แสบ ไอ้ลูกหมานี่ ไหวแท้ ฮะ เนาะ ขึ้นไปอีกอะ เห็นนก เห็นนก เฮ้ย จะบินเงี้ย ติดปีกเงี้ย สไปเดอร์แมว เขี้ยวเพชร ไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวมันแสบ มันแสบ แล้วมันจะลงยากนะ ถ้าหนูลงอะ ฮะ โอเคค่ะ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ กับแสบน้อยเรา หลังฝนตกเมื่อวาน ชุ่มฉ่ำมาก มาลงมา มา ดู ดู ค่อยๆดูเขาลง อ่ะ ลงมา ลงมา เดี๋ยว ลงมา ไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ดีกว่าค่ะ สวยๆ ดูท้องฟ้าสวยมากเลย ฟ้าแดงแป๊ดเลย อากาศสดชื่นเลย ไม่มีฝุ่นเนาะ ไม่มี PM 2.5 มีแต่ความสดชื่นค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ มาชมบรรยากาศเช้าๆกันค่ะ อากาศสวยงาม สดชื่นกับลิงน้อยเราค่ะ นี่ค่ะ แสบน้อยเรา โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาลงมาเนาะ ค่อยๆลง เออ ลงมา ลงมา เล่น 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 หมามันซน